และแล้วก็ได้เวลาของเจ้าตัวใหม่นะครับ เจ้า Solar Sage ใน Plants versus. Zombies ภาคที่สองนะฮะ เจ้าตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนฤาษีเป็นนักปราชญ์แห่งแสงสว่างนะฮะ ราคาศูนย์ดวงอาทิตย์นะครับ ใช้ฟรี recharge ยี่สิบ วิ แล้วก็ special มี สี่ อันเลยนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับแสงสว่างเป็นดวงอาทิตย์นะครับ Solar Sage นะครับ จะเป็นการชี้ทางสว่างให้ซอมบี้นะครับ สามารถทำให้ซอมบี้เนี่ยตัดสินใจเลือกทางที่ดีกว่านะครับ แล้วก็ออกเดินทาง ทิ้งไว้แต่เพียงดวงอาทิตย์ไว้เป็นเบื้องหลังนะฮะ นี่คือนักปราชญ์ฤาษีแห่งดวงอาทิตย์ ที่คอยชี้นำทางให้กับซอมบี้นะฮะ แต่ว่าจะอ่อนแอต่อพวกที่เป็นเครื่องจักรหรือว่าตัวขุดเจาะนะครับ อ่ะ มาลองใช้ดู มาลองในด่านอียิปต์ก่อนนะครับ มีตัวใหญ่ด้วย ดูเหมือนความสามารถของเขาจะครอบคลุมนะ จัดการซอมบี้ได้นะฮะทำให้ซอมบี้เปลี่ยนใจแล้วก็เน้นเรื่องการให้แสงสว่างหรือดวงอาทิตย์นะครับ เลียนแบบได้ไหมเลียนแบบได้ฮะ ศูนย์ดวงอาทิตย์ เป็นแสงสว่างก็น่าจะเป็นมิ้นมิ้นแสงใช่ไหมทำงานกับมิ้นแสง โอเค เห็ดมาก่อน วางได้เลย มันคือวางแล้วใช้เลยหรือว่ายังไง ให้ดวงอาทิตย์ครับ แล้วก็จำศีลอยู่ตรงนี้ มาอีกตัวหนึ่งอ่าฮะ เห็ดมา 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 อันนี้มา อันติวางไป ยังไง ยังไง ชี้ทางสว่างซอมบี้ นี่ เอ้า ซอมบี้จำศีลไปเลยฮะ กลายเป็นฤาษีไปเลย อ๋อ ใช้ได้ทีเดียว เทศนาเสร็จปุ๊บ ตัวเองก็หายไป มันก็ดู เหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ทุกตัวเลยไหมอ่ะ เอามามามา ดีที่มันศูนย์บาทนะ ไม่คิดเงิน แล้วถ้าเกิดใช้มิ้นแสง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ให้มาถึงตัวก่อน ถ้าใช้มิ้นแสงตอนที่ซอมบี้กินจะเป็นยังไง ซอมบี้กลายเป็นคนดีนะฮะ คิดได้ว่าเราไม่ควรจะทำบาปอย่างนี้ ก็เดินทางกลับ แสวงหาบุญ อ่ะ ใช้มิ้นแสงไป ไม่ทัน ก็น่าจะเหมือนเดิมไหม ขอบคุณมากเลยเจ้าเห็ด ดวงอาทิตย์เพียบเลยเนี่ย อันนี้ไป อันนี้ไป อ๋อ special มันมีอันนี้ด้วยฮะ ซอมบี้ชี้แสงสว่างให้ตัวอื่น ตอนที่เขาเดินกลับไปก็น่าจะแบบชวนเพื่อนไปด้วยใช่ไหม ชวนไหมชวนไหม ชี้แสงสว่าง อ้าว เดินผ่านไปเฉย อันนี้ก็โยนจังเลยเอา โยนอยู่นั่นแหละ อืม อ่า ข้างล่างตัวไฟ ใช้กับตัวไฟได้หรือเปล่า ลองดูซิ ข้างบนตัวไฟด้วยฮะ อันติเป็นไง ลองใช้อันติดู อ๋อ เหมือนจะใช้ได้เป็นระยะไกลขึ้นหรือเปล่า เอ้ย อันติไม่มีอะไรเลยเหรอ ให้ดวงอาทิตย์ เอ้า ตัวไฟใช้ไม่ได้ ตัวไฟใช้ไม่ได้ <laughs> ส้มไปก่อน โอ้โห ตัวไฟใช้ไม่ได้ฮะ อันติเหมือนกับไม่มีอะไรเลยอะ อันติเหมือนกับไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะ ดูอันติ เนี่ย ให้ดวงอาทิตย์อย่างเดียว ตัวไฟมาอีกแล้ว ส้มไป กำลังชาร์จอยู่กำลังชาร์จอยู่ข้างล่าง เออโอ้ยเบามากเลยส้ม ไปด้านนู้นไป โอ้โห โดนไฟอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่ stop ก่อน stop ก่อน เออ เดี๋ยวก่อน แสงสว่างไป เผาหมดเลย ตัวใหญ่ใช้ได้ไหม ไม่น่าจะได้ผมว่า โดนทุบแน่นอน เอาลองดูก่อน ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวใหญ่ โดนทุบ <laughs> ยัง ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย ทำไมทำอย่างนี้ อันนี้เอาไป เออ ตัวใหญ่ไม่โดนฮะ ตัวใหญ่ไม่ฟังอ่ะ ทำไมนายเป็นอย่างเงี้ยตัวใหญ่ เออ โดนส้มไป ก็ใช้งานได้ดีนะฮะ ไม่ถึงขั้นกับแบบ โอ พี อะไรขนาดนั้น Dark Age นะครับ ด่านนี้ไม่ให้เลือกพืช เล่นไปก่อนด่านหนึ่ง ตัวสร้างดวงอาทิตย์ใช้ไม่ได้เลยครับ แต่ว่า Solar Sage ใช้ได้ ทั้งๆที่ก็สร้างดวงอาทิตย์เหมือนกัน ซะงั้น เออ ลืมไปสตรอเบอรี่มันสี่ร้อยเลยอะ แพงเกิน เงินจำกัด อ๋อ ต้องวางก่อนด้วย โดนช็อตไป เดินมาตรงกลาง มาตรงกลาง เลื่อนช่องมา ขึ้นมา ลงมา ลงมา โดนช็อตซะก่อน ออกไปข้างบนแทน ไม่เป็นไร นี่ใช้ได้กับ Jester โอเค กระเทียมมานี่ แหว่งไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะ กระเทียมข้างบน ผมยังไม่เห็นซอมบี้ ช่วยเทศนาให้เพื่อนเลยนะ มีแต่เดินผ่าน อ่ะ เทศนาไป ฟรี ฟรี ของฟรี เดินกลับไปซะ เลือกทางเดินใหม่ จอมเวทเพียบเลยฮะ จอมเวทเพียบ เผาหน่อย เอาเป็นแกะ งั้นเจอสตรอเบอรี่ อือ <laughs> ระเบิดเล็กๆ ยังไม่โตอ่ะ เดี๋ยวก่อน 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 เออ ไฟช็อตไป เดี๋ยวเดี๋ยววุ่นวายมากเลย อันนี้ไป ช่วยหน่อย เผาหน่อย เออฮะ เทศนาเพื่อนหน่อยดิ ซอมบี้ โซลาเซจมา โอเค มาอีก มาอีก โซลาเซจ ป้ายหลุมมันเยอะฮะ มันใช้สองตัวพร้อมกันได้ไหม มาอยู่ในช่องเดียวกัน เอาโดนช็อตซะก่อน ตรงนี้ อ่ะ กลับไปซะ กลับไปซะ เผาไป เผาไปตรงนี้ อืม ข้างบน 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 แป๊บหนึ่ง คูลดาวอยู่ มา มานี่ ไม่ได้อีก ติดช่องอันนี้อีก อันนี้มา ไม่ต้องเดินมาเลย กลับไปนู่นเลย เดินทางใหม่ซะ อ๋อ ได้ฮะ ใช้ทีหลายตัวได้ เป็นกลุ่มเลยอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คูลดาวแป๊บหนึ่ง อันนี้ไป เออ โดนช็อตซะ กลับไปแล้ว โอเค อืม ก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่ จริงๆไม่ต้องใช้เห็ดเลยก็ได้มั้ง ใช่ไหม เห็ดไม่ต้องใช้เลย ใช้โซลาร์เซลอย่างเดียว ข้างหลังก็เป็นตัวยิง วางไป เนี่ย ดวงอาทิตย์เพียบเลยฮะ drop เรื่อยๆ ยิ่งทางไกลดวงอาทิตย์ยิ่งเยอะ แล้วก็วางตัวยิงไป ulti มาหน่อย อืม ตัวปลาระยะไกล ตรงนี้แล้วกัน มาแล้ว เริ่มมาแล้ว ปลายหลุม ยิงไป อือฮึ อือฮึ นี่วางหน้าไป วางตรงนี้ไป ปลายหลุมมาก็ยิง ยิงทำลายไปครับ อืม อันติมา ตัวโยนมา ยิงไป ยิงไป Solar Sage มาตรงนี้ ตรงนี้มา ยิงไป เอาอีกแล้วตรงนี้ เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อืม อืม ข้างล่าง ข้างล่าง เอ้ยเฮ้ย เงินหมด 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 Solar Sage มา ulti ไป นี่ยิงลำแสง สีลุง แต่ไม่ช่วยอะไรเลย ยิงไป ยิงไป อืม เงินมา เงินมา ไม่ต้องห่วงฮะ เงินเยอะ เรียบร้อย Solar Sage มา ตรงนี้ อันนี้วางไป ข้างล่างตัวหนึ่ง ดวงอาทิตย์เพียบเลยครับ ข้างล่าง ไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน ยิงไปก่อน เดี๋ยวไม่ทัน เอ้ย จอมเวทมา จอมเวทมา จอมเวทว่าแล้ว จอมเวท จัดการจอมเวทก่อน Jester ไป โอเค Solar Sage มา Solar Sage มา ยังไง ตรงนี้ ยิงไป Solar Sage Solar Sage มา ulti โอ้ ulti ulti เพียบ ulti เพียบ ยิงไป ยิงไป อ้าว ตังหมด Solar Sage มางั้น กลับไปซะนะ นี่ด้วย อันนี้ยิงไป Solar Sage มา สองตัว นี่ เรียบร้อย